ครับไปดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดที่สุราษฎร์ธานีกันบ้าง ทางด้านชุดป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกับกองบังคับการสืบสวนภาค 8 จับเครือข่ายยาบ้า พร้อมของกลางกว่า 4,000 เม็ด ภายใต้การอำนวยการและสั่งการของนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี และพลตำรวจตรีณภัทรวุฒิเลี่ยมสงวนผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนภาค 8 ปลัดจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้บังคับการกรมฐานราบที่ 25 และป้องกันจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้มีการบูรณาการกำลังจับกุมตัวนายเดโชหรือบอยอิ่มใจ อายุ 32 ปี อยู่บ้านเลขที่ 100 หมู่ 9 ตำบลน้ำหัก อำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยของกลางยาบ้ากว่า 4,115 เม็ด จับกุมได้ที่บริเวณลานจอดรถนะครับ ของโรงพยาบาลคีรีรัตน์นิคม ตำบลย่านยาว อำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหานะคะว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อการค้าโดยผิดกฎหมายและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมายจากนั้นนำผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.คีรีรัตน์นิคมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ